มาตอบคำถามนี้ค่ะทุกคน เรียนเทควันโดคนสอนพูดภาษาอะไรเหรอคะ ค่ะนิดขอแบ่งเป็น สาม อย่างหลักๆเลยนะคะ อย่างแรกก็คือประเภทยิมที่นิดเรียนค่ะ ก็คือมีโค้ชหรือว่าครูเนี่ยเป็นคนไทยค่ะ คอยสอนอธิบายเป็นภาษาไทยล้วนๆเลยค่ะ ส่วนประเภทที่สองค่ะ เป็นโค้ชหรือว่าครูที่มาจากประเทศเกาหลีใต้ค่ะ เพราะว่ากีฬาเทควันโดเนี่ยมีต้นกำเนิดมาจากประเทศเกาหลีใต้นะคะ ก็จะมีโค้ชมาจากเกาหลีค่ะ มาสอนก็จะสื่อสารภาษาไทยได้นะคะ แต่ถ้าหากเรายังไม่เข้าใจเนี่ยก็จะมีโค้ชผู้ช่วย แล้วก็มีรุ่นพี่ค่ะ คอยช่วยอธิบาย แล้วก็ทำท่าทางประกอบให้เราเข้าใจง่ายขึ้นค่ะ ส่วนประเภทที่สามนะคะ ก็จะเป็นแบบเด็ก international เด็กนานาชาติที่เก่งภาษาอังกฤษ หรือว่าเป็นฝรั่งเป็นลูกครึ่งต่างๆนะคะ ก็จะสอนเป็นภาษาอังกฤษค่ะ แต่สิ่งหนึ่งที่ทั้งสามประเภทนี้เหมือนกันเลยนะคะ ก็คือจะมีการใช้คำศัพท์ภาษาเกาหลีเข้ามาในการสอนด้วยค่ะทุกคน อย่างเช่น อัพชากิ ก็คือท่า front kick ค่ะ เราจะใช้คำสั่งแบบนี้นะคะ ในการสอบสายค่ะ สอบสายก็คือจากสายขาวขึ้นสายเหลือง สายเหลืองขึ้นสายเขียวจนมาถึงสายดำแบบนี้ค่ะ แล้วก็ในตอนแข่งขันค่ะ จะใช้คำสั่งเป็นภาษาเกาหลีด้วยค่ะทุกคน ก็คือแบบเชิงฮงก็คือสีน้ำเงิน สีแดงเชิญเข้าที่ประจำพร้อมแข่งขันค่ะ ชุนบี้ คือเตรียมพร้อมอะไรแบบนี้ค่ะ ก็จะมีคำเกาหลีนะคะ แทรกเข้าไปให้เพื่อใช้ในการแข่งขันการสอบเลื่อนสายค่ะ ก็จะประมาณนี้ค่ะ